สบายดีมาพ้อกับช่องชนบทลาวใต้เช่นเก่าเช่นเคยเด้อทุกคน ก่อนอื่นหมดก็ขออนุญาตเจ้าของภาพและเจ้าของคลิปเนาะต้นฉบับ เอามาเผยแพร่เพื่ออยากให้ ทุกคนได้เห็นเนาะความเสียหายหลังจากที่น้ำบกลง ทุกๆแขวงที่น้ำท่วมว่างสี่ห้ามื้อเนาะ เบิ่งเด้อเด้อพี่น้องโอ้อีโตนเนาะ สู้ๆเด้อตายเบิดเนาะสวนไร่สวนมัน ข้าวก็ตายเกลี้ยงเนาะมันก็ตายเบิดปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพงเนาะ ค่าครองชีพก็สูงแต่ค่าแรงต่ำ ค่าแรงก็บ่หลายเนาะ เบิดเลยข้าวตาย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายเป็นกำลังใจกันคือเก่าเนาะโดยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ สิได้อัปเดตกัน คลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนั่นเองเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ